บอลลูนเหล็กชื่อคีรอฟที่หลายคนจำได้จากเกม Red Alert มันไม่ได้เกิดจากมโนล้วนๆนะคะ แต่มันมีต้นแบบจากของจริงในประวัติศาสตร์เลยค่ะ ช่วงต้นศตวรรษที่ 20 เยอรมนีสร้างบอลลูนยักษ์ที่เรียกว่า Zepplien มันคือเรือเหาะโครงโลหะ ใช้ก๊าซเบาในการลอยตัว ข้างในใหญ่พอจะบรรทุกผู้โดยสารหลายสิบคน หรือบรรทุกระเบิดไปถล่มเมืองได้ ตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง Zepplien ถูกใช้สอดแนมและโจมตีอังกฤษ มันบินข้ามทะเลมืดๆมาแบบเงียบๆ แล้วทิ้งระเบิดใส่ลอนดอนเลย ตอนนั้นอังกฤษยังไม่มีเรดาร์ด้วย คนเลยตกใจกันทั้งเมือง แต่บอลลูนแบบนี้ก็มีปัญหาใหญ่ คือมันบินช้ามาก แล้วบังคับยาก พอเครื่องบินรบเริ่มทันสมัยขึ้น มันก็กลายเป็นเป้านิ่งกลางฟ้า แถมยังมาเกิดเหตุการณ์ใหญ่ในปี 1937 กับเรือเหาะฮินเดนเบิร์ก มันใช้ก๊าซไฮโดรเจน ซึ่งติดไฟง่ายมาก แล้วตอนลงจอดที่อเมริกา เกิดไฟฟ้าสถิตจุดระเบิดขึ้นกลางอากาศ ทั้งลำลุกไหม้ภายใน 37 วินาที ผู้โดยสารเสียชีวิต 36 คน คลิปเหตุการณ์นี้โด่งดังไปทั่วโลก และกลายเป็นจุดจบของยุคเรือเหาะทันที หลังจากนั้นเทคโนโลยีบอลลูนทหารก็หายไป ถูกแทนที่ด้วยเครื่องบินที่เร็วกว่า แข็งแรงกว่า และควบคุมได้ดีกว่า แต่สิ่งที่ Zepplien ทิ้งไว้ ก็คือบทเรียนเรื่องความเสี่ยง และการพัฒนาเทคโนโลยีบินที่ปลอดภัยอย่างทุกวันนี้เลยค่ะ
Making the carrier dangerously light.